เพื่อนชายแท้ฝากถามครับว่าอยากลองประตูหลังอยากลองประตูหลังต้องทำยังไงบ้างครับ
อยากลองประตูหลังไม่ผิด เพราะว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณแล้ว ตูดมันไม่เหมือนกับจิ๋มนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือความสะอาด ก่อนที่จะมีเซ็กกันเนี่ยฝ่ายรักก็ต้องเตรียมตัวสักหน่อยสองก็คือต้องมีเจลหล่อลื่น เนื่องจากจิ๋มเนี่ยจะมีน้ำหล่อลื่นขึ้นมาตอนที่เรามีการเล้าโลม แต่ตูดไม่มีต้องใช้เจลหล่อลื่นเพื่อให้ไม่เกิดการบาดเจ็บ ข้อ 3 ก็คือค่อยๆใจเย็นๆอย่ารีบเขามีเทคนิคนะครับ อาจจะใช้ค่อยๆ ใส่เข้าไปทีละนิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วก่อน แล้วค่อยใส่ของจริงเข้าไปตามหลัง ทั้งตูดและจิ๋มเนี่ยครับ ถ้ารีบเกินไปมันก็มีโอกาสฉีกขาดได้ และข้อ 4 นะครับสำคัญที่สุดเลยต้องป้องกันอย่างสม่ำเสมอ คือการใส่ถุงยางอนามัย ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นลองได้นะครับ แต่ก็ต้องทำตามที่หมอแนะนำข้างต้นด้วยนะครับ